สมาธิ สามสิบ วัน วันที่ แปด เห็นความคิด เหมือนลมผ่าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ แปด ของการฝึกสมาธิ สามสิบ วัน หัวข้อวันนี้คือ เห็นความคิด เหมือนลมผ่าน ความคิดไม่ใช่สิ่งผิด แต่บ่อยครั้งที่เราเผลอเป็นความคิด คุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อเริ่มคิดก็คิดยาว จากเรื่องหนึ่งพาไปอีกเรื่อง จากความรู้สึกหนึ่งพาไปสู่อดีตหรืออนาคต สุดท้ายก็หลงทางจากความสงบที่เรากำลังฝึกอยู่ แต่ถ้าเราฝึกให้รู้เท่าทัน เห็นความคิดเหมือนเห็นลม คุณจะไม่ต้องหนีจากความคิด และไม่ต้องจมอยู่ในนั้นความคิดก็แค่ผ่านมา เหมือนลมที่พัดผ่านหน้าต่าง ลูบผ่านผิว แล้วก็จากไป เราไม่ต้องคว้าจับ ไม่ต้องตี ไม่ต้องปัด แค่รู้ว่า ลมพัด แล้วปล่อยให้ผ่านไปอย่างสงบ แบบฝึกวันนี้ เราจะนั่งเงียบๆสักสิบนาที โดยมีเป้าหมายคือแค่เห็นความคิด ไม่ต้องพยายามหยุดคิด แต่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ใจเริ่มคิด แล้วภาวนาเบาๆว่า คิด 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 เมื่อมีภาพ ความจำ เสียง หรือคำพูดใดผุดขึ้น แค่ภาวนาในใจว่า คิด คิด คิดแล้วกลับมารู้ลมหายใจใหม่อีกครั้ง ตัวอย่างเช่น คิดถึงอดีต ก็คิด คิด คิด คิดเรื่องงาน ก็คิด คิด คิด คิดคำพูดที่อยากพูดใส่ใครบางคน ก็คิด คิด คิด คุณไม่ต้องห้าม ไม่ต้องบังคับให้หายคิด แค่รู้ว่าคิดแล้ว คุณได้ฝึกแล้ว ในระหว่างวันก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ถ้าคุณรู้ว่าใจเริ่มคิดฟุ้งซ่าน หรือจมอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้พูดในใจเบาๆว่า คิด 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 แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรือความรู้สึกในกาย จุดเปลี่ยนของการภาวนา ไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิด จากที่เคยกลัวความคิด กลายเป็นแค่ผู้ดูความคิด เหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำ ความคิดคือสายน้ำ เราคือผู้นั่งดูมันไหลผ่าน ไม่ต้องกระโดดลงไป ไม่ต้องพยายามว่ายทวน แค่เฝ้าดูด้วยใจสงบ แบบฝึกเพิ่มเติมวันนี้ ให้คุณวางใจเงียบๆ แล้วเขียนลงกระดาษว่า ความคิดที่วนซ้ำบ่อยที่สุดคืออะไร เขียนออกมาเลย ไม่ต้องตัดสิน แค่สังเกตอย่างเป็นกลาง ว่าใจเราชอบวนไปเรื่องใด แล้วถามตัวเองว่า เรื่องนั้นคุ้มค่ากับความทุกข์ไหม บางครั้ง แค่เห็นว่าเราคิดซ้ำๆกับเรื่องเดิม ใจก็จะยอมวาง โดยไม่ต้องบังคับ สมาธิไม่ใช่การปิดความคิด แต่คือการเปิดใจรับ แล้วปล่อยให้ผ่านไป เหมือนท้องฟ้าเปิดโล่ง ให้เมฆลอยผ่าน โดยไม่เหนี่ยวรั้ง สรุปการฝึกในวันนี้ ความคิดไม่ผิด แต่ต้องรู้ทัน เมื่อเห็นความคิด ให้ภาวนา คิด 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 อย่าตาม อย่าผลัก แค่กอดมารู้ลม ฝึกใช้ได้ทันทีเมื่อใจเริ่มฟุ้ง ลองเขียนความคิดวนซ้ำ เพื่อถอดวงจร ขอให้คุณเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้ถูกดูด และฝึกเห็นทุกความคิด อย่างเบาใจ พบกันใหม่ในวันที่เก้า กับหัวข้อ อยู่กับความว่าง อย่างเป็นสุข